เรามาเริ่มบทเรียนแรกของ IELTS Reading General Training ด้วยการดู Test Overview กันดีกว่าค่ะ เรามาดูการ test ตัวที่เป็น reading skills เนี่ยก็คือมันเป็นลักษณะของการอ่านเพื่อหา main ideas นะคะก็คือใจความหลักนะจริงๆแล้วเนี่ยในการอ่านทุกชนิดเนี่ยเขาอะต้องการให้เราเนี่ยสามารถที่จะ identify ได้ว่าอะไรคือ main idea หรือใจความหลักหรือเนื้อความหลักของเรื่องที่เขากำลังจะให้เราอ่านนะคะ ฉะนั้นอันนี้เป็นเบสิกสำคัญมากๆ อันนี้คือวัตถุประสงค์ของการอ่านในการทำข้อสอบหรือแม้กระทั่งการอ่านในชีวิตประจำวันทั้งหมดนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการ reading for detail นะคะ ก็คือการดูรายละเอียดเจาะลึกด้วย ไม่ใช่แค่ main idea ว่าเขาพูดเรื่องอะไร แต่จะมีรายละเอียดปลีกย่อยขึ้นอยู่กับลักษณะของคำถามและเนื้อหาที่เขาเอามาให้เราอ่านค่ะ และต่อมาค่ะ จะเป็นการ skim for details คำว่า skim คืออะไร การ skim คือการอ่านอย่างเร็วนะ ไม่ได้อ่านแบบแปล word by word อันนี้คือทักษะที่สำคัญมาก ๆ ในการทำข้อสอบ reading นะคะ เพราะเวลาที่เราอ่านเนี่ยเขาจะมีเวลาที่จำกัดให้เรา ถ้าเรามานั่งอ่าน word by word ทำไม่ได้แน่ ๆ เราจำเป็นจะต้องมีเทคนิคในการ skim และในการเข้าใจ logical argument ของเนื้อหาด้วยนะคะคำว่า logical argument คืออะไร คือการที่บางครั้งเนี่ยเราได้เนื้อหาในเชิงที่เป็นลักษณะของการพูดเหมือนแบบเป็นความคิดเห็นของแต่ละคนที่แตกต่างกัน เราจะต้อง identify ให้ได้ค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีหลักความคิดยังไง แล้วแต่ละคนอีกคนนึงเขาอาจจะมีความคิดเห็นที่เหมือนกันมา support กันหรือแตกต่างกัน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ในตัวที่เป็น reading แบบที่เป็น section 3 เนาะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันว่า reading ของ general training เนี่ยมีลักษณะของเนื้อหาการอ่านแบบไหน และแบบไหนที่เราจะเจอการอ่านชนิดใดอีกทีหนึ่งในลำดับต่อไปนะคะอ่ะเรามาดูต่อค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ คือจุดประสงค์ในการที่ทำไมคะ เราจะต้องสามารถรู้ writer's opinion attitudes และ purpose ของผู้เขียนค่ะ เพราะในแต่ละบทความเนี่ยเขาจะมีจุดประสงค์ในการเขียนหรือในการที่เอามาให้เราอ่านเนี่ยที่แตกต่างกัน บางครั้งเนี่ยเป็นการ inform เนาะ inform คือให้ข้อมูล บางครั้งเนี่ยต้องการให้เรารู้ในเรื่องของว่าเรารู้ไหมว่าจุดประสงค์ของผู้เขียนเนี่ยเขาเขียนเพื่อทำอะไร เพื่อโน้มน้าวเราหรือเพื่อ support research อะไรบางอย่าง ตรงนี้เนี่ยจะมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนเลยใน reading ทุกชนิด ไม่ว่าคุณทำข้อสอบชนิดไหนเนี่ยสิ่งต่างๆ เหล่านี้นี่คือสิ่งที่เขา test คุณในการอ่านนะคะอ่ะเรามาดูในตัวต่อไปค่ะ สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คือชนิดของ text ที่เขาเอามาให้เราอ่าน เพื่อใช้ในการตอบคำถามข้อสอบ IELTS เนี่ยมีลักษณะแบบไหนบ้างนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น extract extract คือการที่แบบว่าดึงมาบางทีเอามาทั้ง the whole passage หรือบางทีเอามาแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ จากอะไรบ้างลองดูกัน จากหนังสือก็ได้นะคะ books หนังสืออาจจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของ National Geography เรื่องของสัตว์โลกหรืออะไรสักอย่าง แบบนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือเป็นลักษณะที่เป็นบทความใน magazines นะคะในนิตยสารต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาดึงมาจากนิตยสารแบบไหน ถ้าเป็นลักษณะของ Fashion Week อย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะของเทรนด์ของอะไร หรือถ้าดึงมาจากหนังสือmagazine ที่เป็นเกี่ยวกับ business หรือ travel มันก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับด้านนั้นๆนะคะ ซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะเจอเนื้อหาแบบไหนนะอ่ะต่อมาจาก newspapers ก็ได้นะคะ บทความใน newspaper ต่างๆ อาจจะเป็นบทความเกี่ยวกับธุรกิจ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เกี่ยวกับเรื่องของ social movement อะไรสักอย่างที่กำลังเกิดขึ้น หรืออย่างตอนเนี้ยถ้าสมมุติว่ามีเรื่องของโควิด เรื่องของ epidemic นะ epidemic ก็คือพวกเรื่องโรคระบาด ก็อาจจะเป็นการยกเนื้อหาตรงนั้นมาให้เราอ่านได้เหมือนกันนะ ต่อมาค่ะ เรื่องพวก notices ต่างๆ notice แปลว่าอะไรคะ พวกใบประกาศต่างๆนะ ก็คือเป็นอาจจะเป็นใบประกาศสั้นๆ ต้องบอกเลยว่า IELTS ที่เป็น reading ของ general เนี่ย จะไม่ได้เป็น passage ยาวทั้งหมดนะคะ จะมีแค่ section เดียวที่ยาว คือ section ที่ 3 แต่ตัวที่เป็น section 1 หรือ 2 เนี่ย อาจจะมาในแนวเหมือนแบบตัดเอามาสั้นๆ อาจจะเป็นใบประกาศ หรือใบโฆษณา หรือ pamphlet แฟ้มพัดอะไรที่มาจากนิตยสารต่างๆ หรือบางทีเป็นคำประกาศจากโรงแรมว่าตอนนี้มีโปรนู่นนี่นั่น หรือเป็นเหมือนแบบใบประกาศที่ประกาศให้เด็กรู้ในห้องสมุดนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก พวก advertisements นะคะ advertisement หรือ advertisements ก็ได้ ออกเสียงได้ 2 อย่างนะคะ พวกนี้ก็คือเป็นพวกใบโฆษณาต่างๆ อย่างที่บอกจะค่อยๆค่อนข้างจะคล้ายๆกับ notice แหละ อันนี้ก็อาจจะเป็นใบประกาศหรือใบโฆษณาที่คุณอาจจะเจอในหนังสือพิมพ์ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เขาจะมีแบบประกาศหางานบ้างละหรือประกาศในเรื่องของแบบ มี grid หลาย ๆ อันที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องโฆษณาว่าร้านอาหารร้านนี้เปิดเมื่อไรมี take away ไหมหรือมีอะไรไหม พวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นเนื้อหาในนี้ทั้งหมดนะคะ และเป็น company handbooks บางครั้งเนี่ยเขาก็เป็นตัดมาจากพวก manual manual ก็คืออาจจะเป็นลักษณะของแบบ ขั้นตอนการทำงานหรืออะไร หรือเป็นลักษณะของกฎข้อบังคับของบริษัทนะเกี่ยวกับเรื่อง dress code ก็คือพวกการแต่งตัวต่างๆ ว่าวันไหนแต่งตัวยังไงต้องใส่เสื้อยังไงกางเกงยังไง พวกนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่อยู่ในลักษณะของการอ่านเนื้อหาเหล่านี้นะและอันสุดท้ายค่ะ พวก guidelines ต่างๆนะขอแนะนำขอนูนนี่นั่น อาจจะเป็นเหมือนแบบ ก็กึ่งๆ เหมือนใบประกาศนะ เอาจริงๆ ก็คือเหมือนกับแบบจะเป็น list มาเลย คุณมาที่สถานที่นี้คุณจะต้องทำอะไรยังไง บอก direction อะไรต่างๆ ในเรื่องของการปฏิบัติตนต่างๆ พวกนี้ก็จะอยู่ในพวก guidelines ต่างๆนะคะ นี่คือเนื้อหาโดยรวมที่คุณจะเจอใน reading ที่เป็น general training นะ ก็คือจะไม่ค่อยหลุดจากนี้หรอก เพราะว่ามันก็จะมาจากนิตยสารหลาย ๆ แบบ ฉะนั้นคำศัพท์อะไรเนี่ย แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกับตัวที่เป็น IELTS ที่เป็น academic เนี่ย เนื้อหา reading ของ general จะง่ายและสั้นกว่านะคะ อ่ะ เรามาดูค่ะ อันต่อมาค่ะ เรื่องของเวลา นะอย่างที่ครูบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าเราต้องมีเทคนิคในการทำ skim หรือ scanning เพื่อที่จะทำไมคะ ให้เราสามารถทำข้อสอบได้ทันเวลา เนื่องจากเขาให้เวลาเราเนี่ยแค่ 60 นาทีเท่านั้นเอง จากการอ่าน 3 section ซึ่งจะมี passage ยาวๆ หรือจะเป็น notice หรือเป็นข้อมูลจากใน magazine หรือจาก notice อะไรพวกเนี้ยที่ครูบอกไปแล้วตอนต้นเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องอ่านให้เร็ว คือถ้าสมมุติว่าเขาให้เรา section ละ 1 ชั่วโมงเนี่ย คุณอยากจะอ่าน word by word แปลทีละคำได้ไม่มีปัญหาเลยนะ แต่พอเราต้องทำอะไรแข่งกับเวลา เทคนิคสำคัญมากๆนะคะ ในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของการใช้เทคนิคการทำข้อสอบที่ครูมองว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะ ต่อมาค่ะ อันนี้เลย ลักษณะของการทำข้อสอบอย่างที่บอกว่านอกจากมีเนื้อหาให้อ่านเยอะแล้วเนี่ยยังต้องตอบคำถามด้วยนะ3 sections เนี่ยจะมีทั้งหมด 40 คำถาม ตีกันง่ายๆ ถ้าคุณทำการตอบคำถามแบบข้อละ 1 นาทีก็หมดไปแล้วนะ 40 นาที ถ้าต้องมานั่งแปล passage หรือแปลสิ่งที่เขาให้มาโดย word by word เนี่ย โดยที่บางทีข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาถามเราด้วยซ้ำเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอ่าน เพราะไม่อย่างนั้นเราจะทำไม่ทัน โอเคไหมอ่ะทีนี้ต่อมาค่ะ ตัวที่สำคัญมาก ๆ เลยที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ คือเรื่องของคะแนน ว่าทำกี่ข้อถึงจะได้กี่คะแนนนะ เริ่มจากอันที่เป็นคะแนนสูง ๆ ก่อนเนาะจะเห็นได้ว่าเห็นไหมคะ ถ้าคุณอยากได้band 9คุณต้องทำถูกหมดทุกข้อค่ะ 40 ข้อเลย คือห้ามผิดแม้กระทั่งข้อเดียวอ่ะถ้า 39 ก็จะเป็น 8.5 ถ้า range อยู่ที่ 37ถึง38 ก็จะอยู่ที่9อ่ะที่ 8 นะคะ อยู่ที่ 8 36 ก็จะ 7.5 34ถึง35 ข้อก็จะอยู่ที่ประมาณ 7 นะคะ แล้วก็ 32ถึง33 ข้ออยู่ที่ประมาณ 6.5 นะ และ 30ถึง31 ก็จะอยู่ประมาณ 6 จะเห็นได้ว่าคะแนนเนี่ยจะค่อนข้างสูงกว่า ถ้าคุณเทียบกับ reading ของ academic reading เพราะ reading ของ academic reading อ่ะ let's say ง่ายๆ band 7เนี่ย band 7ของ general เนี่ยต้องอยู่ที่ 34ถึง35 แต่ถ้าเป็นของ academic แค่ 30 คุณก็ได้ 7 ละ เพราะอะไรคะ เพราะเขาถือว่า reading ของ general ง่ายกว่า ง่ายกว่าในเชิงที่ว่ามันจะไม่เหมือนกับ academic ตรงที่ academic เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบ passage ที่แบบเนื้อหาหนักๆเลยทั้ง 3 section ทั้ง 3 passage ยาวๆ หนักๆ แต่ของ general เนี่ยจะมีหนักจริงๆ แค่ section 3 ส่วน 1 กับ 2 เนี่ยจะเป็นเรื่องของการอ่านใบประกาศที่ต้องอาศัยความเร็วในการสแกนข้อมูล การดึงข้อมูล ดังนั้นเนี่ย range ของคะแนนของ general training ก็เลยจะดูสูงนิดนึง แต่เอาจริงๆ มันไม่ได้ยากนะ ถ้าใช้เทคนิคที่ถูกครูว่ายังไงยังไงก็ทำได้ ถือว่าเป็นข้อดีด้วยซ้ำเราจะได้ไม่ต้องไปอ่านเนื้อหาที่มันหนักๆ หลายอันนะ เราจะใช้เป็นลักษณะของเนื้อหาที่ดูเป็น general กับ daily คือ daily life ก็คือในชีวิตของเรามากกว่า ไม่อยากให้ใครได้คะแนนใน range นี้ครูว่าน้อยไปนะ เห็นไหม27 เนี่ยก็ได้ 5.5 อันนี้ขอข้ามเลยได้ไหม <laughs> ต่ำเลยเห็นไหมถ้าได้ 6 หรือ 8 ข้อเขาก็ยังให้ตั้ง 2.5 นะ แต่ว่ายังน้อยไปค่ะ ถ้า reading เนี่ยใช้เทคนิคที่ถูกครูมั่นใจค่ะ มากกว่า 7 ได้ไม่ได้ยากนะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงเรื่องของเนื้อหารายละเอียดส่วนอื่นๆกันในคลิปต่อไปค่ะ